ก็คือเป็นอีกหนึ่ง area ที่จิ๊บว่ามันก็รวมทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องการเป็นอยู่
ครับ เขาเรียกว่าแยกหมื่นยูนิต
แย่งหมื่น unit
แยกหมื่นยูนิตนะ
ใช่
โอ้
คะ
ซึ่งมันเป็นทำเล
my god
residential ที่
ค่ะ
มีการพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยอ่ะมันทำให้โอกาสของในเรื่องของการเติบโตของ value ที่ดิน
อืม
value ของตัวคอนโดอะครับ
อือหือ
มันมี gap ใช่มันมี
มันมี gap ที่จะ
gap จะแบบ
ใช่
เพิ่มขึ้น
ใช่
สนใจซื้อบ้านหรือคอนโดเพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บค่ะ
สวัสดี ครับผมกฤษจาก Wealthiness Estate ครับ
การฟลูจาก Wealthinet Estate ครับ
ทีนี้ก่อนอื่นเลยถ้านึกถึงสองทำเลนี้เอาทำเลพระรามเก้าก่อนนึกถึงอะไร
ค่ะ พระรามเก้าถ้าสำหรับหนูหนูคงคิดถึงแบบฟอร์จูนอะ
ค่ะ อ่าฮะ
ฟอร์จูนเซ็นทรัลพระรามเก้า
ถ้าเป็นพี่กิตล่ะนึกถึงอะไรคะ
อืม ถ้าพระรามเก้าพี่คิดถึงจริงๆภาพแรกก็มาเหมือนน้องการเลยนะถ้าตรงมุมแยกอันนั้นคือฟอร์จูน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่พี่ถ้าย้อนกลับไปอีกอ่ะมันก็จะเป็นพระรามเก้าที่ นึกถึงความไม่ได้มีคอนโดเยอะขนาดนี้
อื
อืม
ต้องเล่าอย่างนี้อย่างพี่เองอยู่แถวๆนั้นมาก่อนนะแบบเช่า
ม
ค่ะ
อืม
อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับคอนโดตรงแยกอะครับ
อืม
ในยุคนั้นถ้าย้อนไปสัก10 ปี
อืม
ไม่มีเลย
อ่า
จนตอนนี้ประมาณ
5,000 unit ได้ไหม
หมื่นเขาเรียกว่าแยกหมื่นยูนิต
แย่งหมื่น unit
แยกหมื่นยูนิต
ใช่ซึ่งมัน
โอ้ my god
นะคะ
เป็นทำเล residential ที่
ค่ะ
มีการพัฒนาเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยอ่ะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายโครงการหลากหลาย
อืม
segment
ค่ะ
ครับ
อือฮึก็อย่างที่บอกไปว่าคือเมื่อ10ปีที่แล้วเนาะที่คอนโดไม่ได้เยอะมากเพราะว่าอาจจะเป็นทำเลที่ไม่ได้ติดกับรถไฟฟ้าตอนนั้นคือทำเลที่ฮิตจริงๆจะเป็นทำเลที่ติดรถไฟฟ้า BTS นะคะ
อืม
ซึ่งรถไฟฟ้า BTS ก็คือจะเป็นสายหลักๆที่เราแบบโห
สายสีเขียว
ราคาขึ้นก็จะเป็นสายสีเขียวทองหล่อนะคะพร้อมพงษ์เอกมัยนะคะหรือว่าเส้นตลอดตั้งแต่หมอชิดมาเนี่ยจะเป็นทำเลที่คอนโดเยอะมากๆแต่ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกคนเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยพอมาหน้าดินมันจำกัดถูกไหมคะมันถูกพัฒนาเป็นคอนโดค่อนข้างเยอะแล้วหลังๆมาอีกเทรนด์หนึ่งก็คือคนให้ความสนใจกับคอนโดที่ใกล้กับ
ใช่ ครับ อืม
MRT
อืม
ซึ่ง MRT ที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่นิยมที่สุดก็น่าจะเป็น MRT สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินครับ
นะคะ เวลาใครมาถามอะไรจิ๊บก็แล้วแต่ก็บอกว่าให้เลือก2สีนี้แหละไม่เขียวก็น้ำเงินนะคะเพราะว่าเป็น2สายที่
ครับ
มีการเติบโตที่เห็นได้ชัดแล้วก็มีแผนในการพัฒนาค่อนข้างเยอะนะคะนี่คือทำเลพระรามเก้า
ครับ
นะคะทีนี้แล้วทำเลเพชรบุรีล่ะ
เพชรบุรีอ่ะก็จะมองเป็นอโศกเลยนะใน
อืม
อืม
มุมมองพี่อ่ะก็
ค่ะ
อืม
จะนึกถึงว่า มันเป็นแยกหรือ MRT ที่เรียกได้ว่ามันคือทำเลเดียวกับอโศก
อืม
แต่จริงๆมันแค่เป็นการแบบข้ามสะพานข้ามคลองอ่ะ
ค่ะ
ได
มันก็คือจะเป็นแบบ
้
อโศกแล้วแล้วก็เป็นย่าน
ค่ะ
CBD ของกรุงเทพอยู่แล้วมี
อืม
อืม
ทั้ง Office Building
ค่ะ
เกือบแบบ ทั้งเส้นเลยใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีมหาลัยชื่อ
มีมหา
อืม
ดังอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะนึกถึงภาพนั้น
ลัย
จิว่ามันก็เป็นทำเลที่ ขนานกับสุขุมวิท
อืม
สุขุมวิทเนี่ยพอมันเป็นเส้นสุขุมวิทเนี่ยเราจะนึกถึง2เส้นที่เป็นพระราม4
ค่ะ
ครับ
พระราม4ก็จะเป็นทำเลที่โหตอนนี้การพัฒนาเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็อีกทำเลนึงก็คือเพชรบุรี
อืม อืม
นะคะเพชรบุรีเนี่ยก็จะเป็นทำเลที่เชื่อมระหว่างแบบหลายๆเส้นหลักไม่ว่าจะเป็นอโศกทองหล่อเอกมัยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกหลายๆทำเลที่กำลังจะพัฒนาในอนาคตนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม2ทำเลนี้ถึงยังมีความน่าสนใจ
อืม
ด้วยประเด็นแรกๆเลยจิ๊บว่าเรื่องของราคานะคะทีนี้อีกนิยามหนึ่งของทำเล
อืม
เพชรบุรีหรือพระราม 9ค่ะ
ครับ
คือคำว่า New CBD
อืม
New CBD CBD ถ้าพูดถึง CBD อ่ะคือนึกถึงทำเลอะไรก่อน
ที่อโศก
พี่อโศกอ่ะน้องการ
ใช่
แกก็คงต้องเป็นสีลมนะ
ใส่ลมสาทร
อืมสีลมสาทร
อโศกก็คือ CBD CBD คือ Central Business District นะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นย่านธุรกิจหรือว่าย่านที่ เป็นศูนย์รวมของ Office Building การทำธุรกิจใหญ่ๆต่างๆจะอยู่บริเวณนั้นทีนี้พอมีคำว่า
ครับ
New New แน่นอนใหม่
ใหม่
อืม
ย่านธุรกิจใหม่เพราะว่าย่านเมื่อกี้บอกไปน้องการจะพูดเรื่องของว่ามีฟอร์จูนมีห้างนะคะ
อืม
อืม
แต่นอกจากนั้นก็คือจะมี Office Building ค่อนข้างเยอะค่ะพี่กิต
ครับ
นี่คือการเชื่อมต่อของเส้นนี้นะคะคือจะเป็นเส้นที่แบบว่าเชื่อมหลายเส้นไม่ว่าจะเป็นอโศกนะคะพระราม 9นะคะหรือว่าไปทางกับดินแดงหรือว่าย่านบางซื่อนะคะมันก็คือจะ connect กันทั้งหมดนะคะก็เป็นทำเลที่สามารถเชื่อมการเดินทางได้ทั้งทางรถ
ใช่
นะคะก็คือรถขับรถยนต์
อืม
ครับ
นะคะขึ้นทางด่วนง่ายมากทาง MRT BTS หรือก็แม้
ใช่
อืม
กระทั่งทางเรือ
แล้วก็มีอย่างที่เราเห็นอีกสายหนึ่งอะนะครับก็คือสายสีส้ม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้แล้วใกล้ใกล้จะเสร็จ
ใกล้เสร็จนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วสายสีส้มเองอ่ะก็จะเชื่อมมาถึงตัวศูนย์วัฒนธรรม
ค่ะ
ผ่านตรงนั้นนะครับไปออกฝั่งพระรามเก้าไปรามคำแหงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ครับก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อแล้วก็เป็นจุด interchange เพิ่มขึ้น
ใช่
ครับ
อือฮึ
และที่สำคัญถ้าสมมติว่าเราพูดถึงรถไฟฟ้าใช่ไหมคะทุกคนก็จะนึกถึง BTS MRT อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าหนูว่ามันมีสายหลักอีกสายหนึ่ง
ครับ
ที่ direct to airport เลย
อืม
ซึ่งสำคัญมากนะมันคือ
อ่า อืม
ค่ะ
Airport Rail Link ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันมีสถานีด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันเชื่อมกับMRT เพชรบุรีก็คือสถานี
อือฮึ
Airport Link มักกะสัน
อ่า
ใช่ ซึ่งมันเลยทำให้ทำเลตรงนั้นอ่ะค่อนข้าง
ค่ะ
popular มากสำหรับต่างชาติด้วยใช่
อืมใช่
ซึ่งมักกะสันตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ของเจ้าสัว
ใช่
ครับ
นะคะตอนนี้มันมีความอัปเดตอะไรยังไงบ้าง
ก็เท่าที่การศึกษาข้อมูลมาบ้างนะครับก็คือเหมือนตรงนั้นอะณตอนนี้เท่าที่เราทราบกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันเป็น Airport Link อยู่แล้วก็เชื่อมกับ MRT เพชรบุรีแล้วก็ในอนาคตอะเหมือน CP มีแผนที่จะ พลิกฟื้น
อือหือ
เขาเรียกว่าพลิกฟื้นพื้นที่สีเขียวย่านมักกะสันที่มีเกือบ50ไร่มั้งถ้าการจะไม่ผิดนะ
ค่ะ อือหือ
ซึ่งตรงนั้นอ่ะเขาจะทำเป็น
อืม
mixed use แล้วก็เป็น
อือหือ
mixed use ที่มีแบบ office building มีโรงแรมมีต่างๆนานา
ค่ะ
ที่เรียกว่า mixed use แล้วกันเนาะแต่ที่สำคัญคือเป็นความหวังของกรุงเทพเลยคือเขาจะทำเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูง
ค่ะ อือหือ
ที่เชื่อม3แหล่งไว้ด้วยกันก็คือ3สนามบิน
ค่ะ
ได้แก่สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ดอนเมืองแล้วก็อู่ตะเภา
ซึ่งโอเคมันก็จะมีข่าวออกมาหลายแบบ ซึ่งเราก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่า
อืม
สุดท้ายแล้ว finally แล้วตรงเนี้ยจะทำเป็นอะไรเพราะว่า
อืม
ใช่ครับ
ตัว โครงการเชื่อมรถไฟฟ้าระหว่าง3สนามบินอันนี้จีก็ได้ยินมาสักพักละรอ
อืม
ครับ
แค่ว่าเอ้ยโปรเจกต์จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะด้วยสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงทุกคนคือมันจะสบายมากในเรื่องของการเดินทางแล้วก็
อืม ถูกต้อง
มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการที่อยู่อาศัยละมันจะคือรวมไปถึงเรื่องของการลงทุนนะคะหรือการท่องเที่ยวก็คือเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
area ที่จิว่ามันก็รวมทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องการเป็นอยู่จะพูดอยู่เสมอเลยว่าที่อยู่อาศัยคอนโดมันไม่ใช่แค่อิฐหินปูนทรายแต่มันคือชีวิตอะคือชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะไปอยู่ตรงนั้นแล้วสภาพการเป็นอยู่เป็นยังไง
ครับ ครับ ซึ่งอีกหนึ่งความคิดเห็นของพี่อะนะพี่รู้สึกว่าทำเลพระรามเก้าเพชรบุรีอะ
ค่ะ อืม
ที่อยู่อาศัยอะ residential condominium มันมาก่อนอย่างอื่น
อืม
อืม
มันทำให้มันเป็นเหมือนโอกาสของผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยอะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ราคามันก็ยังเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้
ใช
ใช
ไม่ได้ราคากระโดดไป่เหมือนอโศกหรือว่า
่ อืม
ใช่
สีลม
ใช่
ใช่
ที่ตารางเมตรละ200,000กว่าขึ้นไป 300,000แต่มันยังเป็นตารางเมตรละแสนต้นๆ
ใช่อือหือ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วก็รอการพัฒนาของ แวดล้อมต่างๆ
อืม
อืม
เมกะโปรเจกต์ต่างๆมันทำให้โอกาสของในเรื่องของการเติบโตของ
อืม
value ที่ดิน
อืม
value ของตัวคอนโดอะครับ
อือหือ
มันมีแกลบใช่มันมีแกลบ
มันมี gap ที่จะ
ใช่
จะแบบ
เพิ่มขึ้น
ใช่คือณวันเนี้ย เราจับต้องได้เราซื้อได้ในราคาเนี้ยกันว่ามันเป็นโอกาสนะ
อือ
ใช่
อย่างหลายๆโครงการที่เป็นแบบ
หือ
ready to move อะพี่แล้วราคาแบบแสนต้นไม่ถึง 150,000อย่างเงี้ยแล้วอยู่ใน location ที่แบบรถไฟฟ้าไปถึงไป
ครับ อืม ใช่
ค่ะ
อีกสถานีเดียวไป airport ได้หรืออะไรเงี้ยกันว่ามันค่อนข้างแบบ
ค่ะ
reasonable มากเลย
ค่ะ
ใช่
ใช่
ทีนี้เราไปดูข้อมูลอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะจาก Property Today
ครับ
นะคะในช่วงก่อนโควิดนะคะก็คือจะเรื่องของคอนโดทำเลอโศกรัชดาเป็นกลุ่มที่สุดฮอตสำหรับชาวต่างชาติ
อื
ครับ
ม
คือเราเข้าใจแหละว่า ช่วงนี้มันไม่ใช่ที่จะมีต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยได้ง่ายเท่าไหร่ถ้าไม่ได้แบบอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วนะคะแต่ความน่าสนใจคือโครงการในย่านเนี้ยเนี่ยค่ะอันนี้ของ Terra BKK Research เขาบอกว่า rental yield เนี่ยในแนวรถไฟฟ้าภายในรัศมี 500 เมตรในทำเลรัชดาพระราม 9 นะคะ
ครับ
มี capital gain โตอยู่ที่ประมาณ
อืม
6-10%
อืม
สูง
ก็คือถือว่าดีเลยนะถ้าเทียบกับใน
ใช่
location อื่น
แล้วก็ที่สำคัญอันนี้เป็นข้อมูลนะคะ เรื่องของราคาเฉลี่ยนะคะ มือ 2 มือ 1 ค่าเช่านะคะ อยู่ที่ประมาณ 5-6.6% ซึ่งสังเกตได้ว่าแต่ละทำเลก็ไล่เลี่ยกันแล้วแต่สถานีไหนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลอีกแล้วนะ
ๆอื
ครับ
คะจาก Living Insider คือดิฉันชอบข้อมูลจาก
ม
Living Insider มากคือจะเห็นได้เลยว่าทำเลไหนที่มีคนค้นหามากที่สุด
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะไลฟ์แรกเราพูดถึงทำเลรัชดาห้วยขวางนะคะสำหรับคนที่หาคอนโดสำหรับอยู่อาศัยนะคะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทำเลพระราม 9 เพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ เป็นอันดับ 2 ค่ะ
ครับ
ที่ 2นะคะของทำเลนะคะ
อืม
อืม
มีคนหาในช่วง week ที่แล้วนะคะ เป็นราย week นะคะถึง
ครับ
62,000 นะคะ คนในการที่จะหาที่อยู่อาศัยสำหรับอยู่อาศัยที่เป็นประเภทคอนโดในทำเลนี้นะคะ
อืม อือฮึ
เป็นอันดับ 2 นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการปล่อยเช่าค่ะ ก็ดูข้อมูลนะคะ เหมือนกันเลย
ก็ยังเป็นอันดับสอง
อันดับ 2 เหมือนกันถึง 245,000 กว่าครั้งนะคะในการที่จะหาเป็น
อืม
top 10 most searched location นะคะ
อืม
ก็ยืนยันได้ว่า
ทำเลพระราม 9 เพชรบุรีตัดใหม่เป็นทำเลที่เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ
เพชรบุรีตัดใหม่
และเหมาะกับการลงทุน
ลงทุน